สวัสดีผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ พบกับช่องแม่ใหญ่แอ้กบ้านสวน คลิปนี้แม่ใหญ่แอ้กบ้านสวนนะคะ พามาแนะนำดอกต้นคอนแคนนะคะ ช่วงนี้ดอกคอนแคนกำลังจะเป็นดอกนะคะนี่ หรือค้อนหมาขาวนะคะ กำลังจะเป็นดอกออกช่อดอก นี่ดอกช่วงนี้ช่อดอกยังสั้นอยู่ เอาไปแกงไปทำกับข้าวจิ้มลวกผัดนะคะ ได้เนี่ย ดอกคอนแคนกำลังจะออกดอกเพียบเลย จะออกดอกที่ปลายยอดนะจะสูงจะต่ำช่วงนี้ออกดอกไปหมดเลย อันนี้เขาหักยอดไปกินแล้วนะ ยอดก็สามารถที่จะ นำ ไปแกงเป็น อาหารได้นะคะนี่ รสชาติจะคล้ายๆกับ แกงผักหวานป่านี่แหละนะเอาไปแกงทำกับข้าวเหมือนกับ หน่อไม้นะคะ ปรุงรส เอาไปผัดไปต้ม บางต้นจะออก2ยอด3ยอดนะคะ นี่คือดอกคอนแคน ถ้าบานใหญ่จริงๆจะเหมือนกับ ต้นดอกวาสนา วาสนา หรือถ้า ต้นจันผาจันใดก็จะพวงจะคล้ายๆกัน แต่อันนี้จะเป็นต้นเล็กกว่านะคะ นี่ พาชมนะคะมาแนะนำนะกินได้นะคะหวาน ออกดอกปีละครั้ง ยอดสามารถเก็บกินได้ทั้งปีนะคะถ้า มีดินพื้นดินมีความชุ่มชื้นเขาจะออก ยอด ออกดอกให้เรากินนะคะ นี่เอาไปแกง ใส่อะไรก็ได้ใส่เห็ดใส่ หน่อไม้นะคะ ปรุง รสชาติจะออกหวานๆจืดๆธรรมดาแต่แกงแล้วอร่อยนะคะ ไปแกงใส่หน่อไม้ก็อร่อยนะคะ นี่ เขาชอบ แสงน้อยๆนะคะอันนี้ปลูกอยู่ใน ไร่ในสวนยางพารานะคะ ลองหามาปลูกลองดูนะปลูกไว้กินได้นะคะมีเยอะก็ เอาไว้จำหน่ายก็ได้โน่นเห็นไหม อยู่ใต้ต้นยางพารานะคะ แต่ก่อนนี่เกิดอยู่ตามโคกตามดงนะคะ ปัจจุบันก็ลองมาปลูกไว้ในสวนก็ได้กินนะคะ นี่ ตรงนี้ดอกยังออกไม่เยอะ ก็ให้ดู ถ้าปล่อยให้สูงก็สูงนะคะ เด็ดยอดตัดยอดจะแตกพุ่ม ขยายพันธุ์โดย ใช้เมล็ดหว่านลงไปในดินเมล็ดร่วงหล่นลงไปในดินแล้วก็เกิดต้นเล็กๆขึ้นมาตามรากนะคะ ตามดินนี่ไงต้นเล็ก ต้นเล็กๆมีเยอะมากเลยนะคะถ้าใครสนใจปลูกนี่สามารถที่จะเอาต้นเล็กๆแบบนี้ ไปปลูกได้นะคะ ดินมีความชุ่มชื้นเพาะง่ายปลูกง่ายนะขอให้ดินชุ่มชื้นก็พอนะคะ อย่างนี้ จะออกดอกช่วงนี้ปลายธันวามกราโดยเฉพาะมกรานี่แหละ ดอกคอนแคนหรือดอกค้อนหมาขาวออกนะตรงพุ่มนี้ยังไม่ออกดอกนะ ที่เห็นเมื่อกี้นี่ก็คืออยู่พุ่มทางนู้นนะคะ นี่เขาจะออกตรงปลายสุดของยอดแล้วยอดแก่จัดแบบนี้เขาจะออกยอดอ่อนจะไม่ออกนะคะ แล้วก็ปล่อยไว้ให้ปลายแก่จัดแบบนี้ นะคะ ใครชอบก็ลองหามาปลูกดูนะคะ โอเคละช่องแม่ใหญ่บ้านสวนขอไปละค่ะ สวัสดีค่ะ